พรั่งพอเพิ่มพูน ผุดพังอาจ แพรวองแม่ทรง สะอาด สิริวิลาศเหลือหลาย งามเยี่ยงสตรี ไม่มีที่ติ งามดุจ ชนิด วิไล
หนูลาดกับข้าวคราวน้ำคลอย พอเวลาหนูหน่อยเถิดหน้า ถ้าทานใจดีพอทีอย่าด่า อย่ามองว่าหนูบ้าจือเบือเกิดมาแตกต่างยังจำหูตึงอย่าพึ่งตัดสินสงสาร
เพราะมากชัดเจนมากองค์หญิงเพคะ
ว่ายังไง
องค์หญิงฟังรู้เรื่องไหมเพคะ
หญิงเองก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่หรอก
มึงร้องอะไรของมึง
ภาษาเทพ
อ๋อองค์หญิงเพคะ
ว่ายังไงจ้า
มันร้องภาษาเทพเพคะองค์หญิง
อ๋อถึงว่าเราสองคนฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่เพคะเท่าไหร่บังคมเพคะองค์หญิง
เจริญสุขเถอะจ้ะ หญิงเองให้นามว่าชุลีพรเป็นพระหลานหลวงของพระเจ้าอาศรีสุรางและวิเชียรราช และยังมีน้องสาวมีชื่อว่าดาราวดี
ถวายบังคมเพคะองค์หญิง
เจริญสุขเถอะทุกวันนี้อยู่กับหญิงอ่ะเบื่อบ้างหรือเปล่า
ไม่เบื่อเลยเพคะองค์หญิง
ไม่อยากมีแฟนบ้างหรือไง
ก็อยากมีแต่รอองค์หญิงก่อนเพคะ
หญิงยังไม่คิดหรอก
ชุลีพรจ๋า พี่มาหาแล้วจ้า ทำไมอ่ะพี่มาหาถึงทำหน้าตกใจไม่เห็นผีแน่
ที่หม่อมฉันตกใจเนี่ยหม่อมฉันตกใจก็เพราะว่า
ทำไมจ๊ะ
ตำหนักเนี่ยเป็นตำหนักส่วนตัว หากแม้ว่าจะมีใคร ผ่านมาทางนี้หรือเข้ามาที่ตำหนักก็ต้องได้รับอนุญาตแต่ว่าเสด็จพี่ถือวิสาสะเข้ามาหญิงเห็นว่ามันคงไม่ควรเพคะ
ตำหนักนี้เป็นตำหนักส่วนตัวมันก็จริงอยู่แต่ที่พี่มาวันนี้ พี่ก็มีเรื่องส่วนตัวจะมาบอกหญิงเหมือนกันนะ
แต่ว่าหากว่าเสด็จพี่มีอะไรแล้วเราไปคุยกันข้างนอกตำหนักของหญิงจะดีกว่าไหมเพคะ
จะไปคุยข้างนอกทำไมพี่มาถึงตรงนี้แล้วเอาอย่างนี้เลยดีกว่าจะหาว่าพี่มาแล้วพูดมากไม่เป็นเรื่องเป็นราวบอกตรงๆเลยชอบ
องค์หญิง
เสด็จพี่พูดอะไรแบบนี้
จ๋า
เราสองคนน่ะถ้านับได้ก็เปรียบเสมือนเครือญาติกันเสด็จพี่พูดจาแบบนี้กับหม่อมฉันหากว่าใครคนอื่นเขาได้ยินเข้าฟังดูแล้วมันจะน่าเกลียดนะเพคะ
ทำไมอ่ะ น่าเกลียดตรงไหนพี่ชอบพี่ก็อยากพี่แค่อยากได้เป็นเมียเธอมาเป็นเมียพี่
เสด็จพี่
ทำไม
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเพคะ
มากยังไงอ่ะ
เสด็จพูดจาแบบนี้ถือว่าไม่ให้เกียรติหม่อมฉันหม่อมฉันจะบอกไว้เลยนะเพคะ เรื่องความรักนะหม่อมฉันยังไม่คิดแล้วยิ่งเป็นเสด็จพี่แล้วเราก็ หม่อมฉันยิ่งไม่มีวันรักคนอย่างเสด็จพี่แน่นอนเพคะ
ชุลีพร
องค์หญิงระวังตัวนะเพคะ
พูดจาอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียด
ใช่
ออกไปจากตำหนักของหม่อมฉัน
ชุลีเอ๋ยชุลีพรพี่อยากได้ นางนอนหนุนแนม
พูดจาให้มันดีๆหน่อย
ทำไมอ่ะ
ถ้าเจ้าพี่ไม่ให้เกียรติหม่อมฉันหม่อมฉันก็จะไม่ให้เกียรติเจ้าพี่เหมือนกันนะเพคะ
ชุลีเอ๋ย ชุลีพร พี่อยากได้ นางนอนหนุนแนบ ใจพี่กระอัก
น่าเกลียดที่สุด
ใช่เฮ้ย
ผู้รักแอบแอบ หัวใจพี่มันก็แสบโศกสัน
อย่ามาพูดมากปากลามก
ทำไมล่ะจ๊ะ
ช่างสกปรก สุดเปรียบ เห็นหญิงจะขยำทำยามเหยียด ดูช่างน่าเกลียดเกินกัน
เฮ้ยนางเอกเห็น ตัวโกง
ไม่ชอบ
แม่ทำไมถึงหลง รังเกียจ
หม่อมฉันบอกให้ออกไป
ทำแข็งขึง ตึงเครียดทำเป็นรังเกียจ
จะมากเกินไปแล้วนะ
กีดกัน
หม่อมฉันไม่ชอบ
พระเอกนิด ตัวโกงหน่อยมันก็ อร่อยเหมือนกันไม่ชอบเหรอ
น่าเกลียด
ปั้มแล้วนะ
หม่อมฉันบอกให้ถอยไป
ตายแล้วไปแล้วองค์หญิง
ไปไหน
วิเชียรราช ประทับที่ บนแท่นทองพร้อมนวลน้องสีสุราง อยู่ข้างเคียง แม่ไม่แลเห็น เจ้า มาคู่เคียงไม่บายเบียง ขบฏ คู่คบคิด พระจอมรัฐวัชราผู้สืบ ราชา เชื้องชาติ พระสืบเนื่อง เรื่องอำนาจ ปกครอง ปลวงราชสวยลุง ประทับเคียง เพียง แค่ สีสุรางรักแน่นวลน้อง มีน้องเคียงคู่อยู่ ประคองพี่กระจังปองดองเอ็นดู
น้องเฝ้าเป็นทุกข์ ถึงลูกในท้อง
เป็นอย่างไรบ้าง
12 เดือนมัวมอง ใจมาก ไม่เคยมีสุข หรือเรามีอุปสรรค อยากเห็นหน้า ลูกรัก อยากรู้ พระไทยวิงวอนขอพรสวรรค์ สุรเสียง เสกสรรประสิทธิ์ ให้ฟ้าการุณให้ลูกมีบุญญาฤทธิ์ แม่สวง เนรมิตรว หมู่ อย่าทุกข์ไปเลย เอ่ยลั่น นมนี้ ยังหวั่นใจไว้ แต่บารมี สองพระองค์มีมากมาย ให้ความไว้ใจ ทั้งคู่
ข้าวสินทราผู้อาสารบ พระองค์ประสบ สุขสันต์ พระไทยผ่อนคลาย เรื่องลูกนี่คัน ด้วยใจทหาร นักสู้ ขอเป็นเกือกทอง ลองพระบาท ยอมตายเพื่อชาติเชิดชู
ขอบใจท่านมาก
ถวายบังคมด้วยพุทธเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะจ้ะแม่นม เจ้าพี่เพคะ ลูกรักของเรา ตั้งท้องนาน12 เดือนแล้ว ยังไม่มีวี่แววจะประสูติขึ้นมาเลย
พี่เองก็แปลกใจนัก เหตุไฉน ตั้งพระครรภ์นานซะจนป่านนี้ ทำไมถึงไม่คลาดเคลื่อน ไม่คลอดออกมาสักที พี่เองนึกเป็นห่วง กลัวลูกของเรานั้นจะมีเพศภัย
หม่อมฉันคิดว่า ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนฟากฟ้า เทวดาที่อยู่บนสวรรค์ จงปกปักรักษาคุ้มครอง ลูกในครรภ์ของหม่อมฉัน ให้เป็นผู้มีบุญญาธิการเถิดเพคะ
ศรีสุรางเจ้าเป็นคนดี พี่เชื่อว่าความดีของเจ้า จะส่งผลให้ลูกของเรานั้นเกิดมามีบุญญาธิการอันสูงส่งไปด้วยพี่ ซึ่งผู้เป็นพ่อ
หม่อมฉันก็คิดเช่นนั้นเพคะ อัญชลี
มีเรื่องอะไรกันจงรีบว่ามา
หม่อมฉันไม่ยอมไปค่ะ
ไม่ยอมด้วยเรื่องอะไร
มีเรื่องอะไรอัญชลี
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่คะ ในเสด็จอาเคยทูลกล่าวไว้ว่า พวกเราเป็นพี่น้องเชื้อพระวงศ์เดียวกัน จะรักกันไม่ได้แต่นี่อะไรไปคะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เสด็จพี่แสงประทีปกับน้องดุจดาวไงล่ะพี่คะ พอดรักกันที่อุทยานหลวงมันคืออะไรหม่อมฉันไม่ยอม เสด็จอาต้องจัดการให้หม่อมฉันด้วยนะพี่คะ
เป็นความจริงเหรอลูกอัญชลี
จริงพี่คะ
พระเจ้าค่ะ
มาแล้วไงพี่คะ ตัวดี
กระหม่อมชั้นแสงอรุณ ถวายบังคมพระเจ้าอาด้วยพะยะค่ะ
กระหม่อมชั้นดาราวดี ขอถวายบังคมเพคะ
เจริญสุขเถิดดาราวดีและแสงอรุณ มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยลูก ถึงเป็นเช่นนี้ได้ ลองบอกพระเจ้าอามาสิ
ขอเดชะเถิดพระเจ้าค่ะพระเจ้าอา กระหม่อมชั้นนั้น แสงอรุณ กับดาราวดี แค่คุยกันที่อุทยานหลวง หาได้ล่วงเกินอะไรอย่างที่ อัญชลีบอกเลยพะยะค่ะพระเจ้าอา
แต่มันไม่เป็นความจริงที่หม่อมฉันเห็นนะพี่คะ
มันก็เป็นเรื่องไม่ควร กฎกระเบนบ้านเมืองที่พ่อได้ตั้งเอาไว้
เจ้าพี่
มันก็ถูกต้องอยู่แล้ว เหตุไฉน จึงต้องไปคบกันสองคน ไปคุยกันเพียงสองเท่านั้น
ช้าก่อนเพคะพระเจ้า
ใครเห็น ก็อับอาย
หม่อมฉันดาราวดีขอยอมรับผิดทั้งหมดว่าเป็นความจริง แต่หม่อมฉันไม่ได้ล่วงเกินอะไรมากไปกว่านั้นอย่างที่อัญชลีได้กล่าวไว้นะเพคะ
จะร่วงเกินหรือไม่ เจ้าทั้งสองจงฟังคำสั่งของเรา อ้ายอีตนใด ที่อยู่ณที่นี้ ฟังข้าพเจ้า เจ้าทั้งสองเป็นเชื้อพระวงศ์เดียวกัน หาได้รักกันได้ไหม จะรักกันได้ ก็แต่เพียงพี่น้องเท่านั้น
พระเจ้า
อัญชลี
เป็นอย่างไรพี่คะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยเพคะ
ขอเดชะเพคะพระเจ้าอา คือว่าที่หม่อมฉันเข้ามาที่ตำหนักใน เพราะว่าหม่อมฉัน อยู่ที่ตำหนักส่วนพระองค์ แต่ว่าเสด็จพี่สิงห์คำรามนั้น ถือวิสาสะส่วนตัว เข้ามาที่ตำหนักหม่อมฉันมาขอความรักพอหม่อมฉันไม่ยอม ก็ไล่ปล้ำหม่อมฉันมาเพคะ
มันอยู่ไหน
อยู่ทางด้านพระหัตถ์ซ้ายของพระเจ้าอาเพคะ
เป็นความจริงหรือไม่
เป็นความจริงพี่ค่ะ
กระด้างกระเดื่อง เหตุไฉน จึงไม่รู้เรื่องที่มิบังควร ข้าพเจ้า เป็นหัวหลักหัวตอหรือไร
ขอเดชะทรงได้โปรดอาชญาโทษไม่พ้นเกล้า สิ่งที่ข้ากระหม่อมทำไปถูกต้องมันเป็นสิ่งที่ผิด แต่สิ่งที่ข้ากระหม่อมทำไป เพราะรักชุลีพร จะทำอย่างไรเลยพี่ค่ะ ในเมื่อหัวใจมีความรัก ในเมื่อขอดีๆแล้วไม่ได้ กระหม่อมทำอย่างนี้ไม่จะแปลกเลยพี่ค่ะ
สามหาวยิ่งนัก
พระองค์
เหตุไฉนจึงคิดอย่างนี้
พระองค์เพคะ หม่อมฉันคิดว่า เรื่องนี้มันเป็นความรัก ของหนุ่มสาว เดี๋ยวหม่อมฉัน จะขอถามชุลีพรก่อนเถอะเพคะ ชุลีพร
เพคะ
เจ้ามีใจปฏิภาค รักกับสิทธิ์คำรามอยู่หรือเปล่าลูก
หม่อมฉันชุลีพรผู้นี้ ขอพูดคำเดียวแล้วก็เป็นครั้งสุดท้าย ดวงใจของหม่อมฉันชุลีพรผู้นี้ทั้งสี่ห้อง ไม่เคยรักเสด็จพี่สิงห์คำรามเลยแม้แต่น้อย หม่อมฉันยังไม่พร้อมที่จะมีชีวิตคู่หม่อมฉันจะขอใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ไปก่อนเพคะ
เจ้าพี่เพคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องหัวใจของคนทั้งสองคน ยังไงเจ้าพี่ ตัดสินความด้วยนะเพคะ
การครั้งนี้ ผิดว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก หากถ้าเจ้าเป็นสามัญชนคนธรรมดา จะสั่งกุดหัวเสีย แต่นี่เจ้า เป็นเชื้อพระวงศ์ แต่ก็ยังอาจหาญทำการทุรยศเยี่ยงนี้ กษัตริย์องค์เดียวในพื้นแผ่นดินแห่งนี้ จะขอสั่งให้เจ้า ถูกกักบริเวณ
ท่านลุง
ช้าก่อนพระยาค่ะพระองค์ท่าน ถวายบังคมพระยา เสด็จพี่วิเชียรราชพร้อมด้วยพระพี่นางพระยา เกล้ากระหม่อมขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านช้า เกล้ากระหม่อมพลาดอะไรไปหรือเปล่าพระยาค่ะ
หาได้พลาดไหม พี่จะเล่าให้ฟัง กระทำการทุรยศ ไล่ปลุกไล่ปั้ม ชุรีพรมา ข้าพเจ้าเห็นว่าไม่เห็นสม จึงสั่งกักบริเวณผิดหรือ
ขอเดชะ พระองค์ท่าน อย่าใจร้อนสิพระยาค่ะ ลูกของก้าหม่อมฉันคงจะรักใคร่กับชุรีพร ตามภาษาเด็กก้าหม่อมฉันไม่เห็นว่ามันจะเสียหายตรงไหนหรือว่าถ้าพระองค์ท่านอาย ก้าหม่อมฉันอาฆาตมนเทียน ขอชุรีพรให้กับลูกก้าหม่อมฉันได้ไหมพระยาค่ะ
อะไรนะ ขอชุลีพร ให้กับลูก พูดได้คิดหรือเปล่า ชุลีพรหาได้มีใจรักไหม ข้าพเจ้า เป็นองค์พระมหากษัตริย์ ตัดและยังไม่คืนคำ กักบริเวณก็คือกักบริเวณ เข้ามาเช่นนี้และขัด ราชโองการก็มีโทษถึงกุดหัวเพียงเท่านั้น
ในเมื่อพระองค์พูดกันดีๆแล้วไม่รู้เรื่อง ก้าหม่อมฉัน กับลูกก้าหม่อมฉัน ถ้ามันไม่ได้เมียกูขอเมือง
ฮะ
ระวังตัวด้วยนะ
ระวังตัวนะพี่ค่ะฝ่าบาท
พวกเจ้าหลบไปก่อน
ระวังตัวด้วยนะพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่
กูอยากได้บัลลังก์เพื่อหวังอำนาจ กูขอประกาศกึกก้อง ไม่ว่าอย่างไร กูต้องได้ครอง ไม่สนพี่น้องทั้งนั้น
วันนี้ขอเคลียร์ กูอยากได้เมียพ่อเมืองจะสร้างความ ลุงเลืองเลวลี นี่มึงไม่ ปองดองคงอยากลองดีนี่มึงไม่ ปองดองอยากลองดี
สันดานเสีย
น่ามึงต้อง เป็นผีแปรผัน หมดความนิยมพวกมึงไม่สมควรอยู่เพราะเมืองนี้พวกกูต้องการ
ในเมื่อพูดกันดีๆไม่ได้
อวดเก่งจริงนะ
กล่าวกระหม่อมต้องใช้กำลังแล้วล่ะพี่
ใจเย็นนะเพคะ ระวังตัวด้วย
ตาย
แค่เศษขยะ คิดจะพระเยอ จองหองบ้าเหอใจหาม
ปากดีนะ
สร้างเรื่อง
พระเจ้าอาระวังตัวนะพระเจ้าค่ะ
เลวร้ายลูกไล่คำราม
ระวังตัวพี่ค่ะ
แล้วมา บูมบามตระบัน
ต้องเอาไปปล่อย ที่ปล่อยเปรต
ปล่อยสักไกลเลย
เลี้ยง ไว้ ประเทศสิ้นเปลือง
ปากเสีย
ชาติไอ้สุนัข ตาเรือง ชอบสร้างกันแต่เรื่องเราชาน
ชั่วดีที่เลว ชั่วดีที่เลวฟังกู ให้มึงได้รู้ ถึงกรรม จะหวนให้ถ้า ใจหาม จะหวนให้ถ้า ใจหาม แล้วก่อสงคราม บีบคลั้น ยกให้ไม่ได้เพราะใจกูไม่สะดวก เพราะมึงมันพวกคนพาล
ถ้าหากว่าเมือง
ในเมื่อพูดกันดีๆไม่รู้เรื่อง
เจ้าพี่ระวังตัวนะเพคะ
ก้าวหม่อมฉัน ขอใช้กำลังยึดครองนะไม่อยาก
ไม่คิดเลย พี่น้องกันทั้งนั้น แต่เหตุไฉนจึงคิดขบฏน้อง เอาละวันนี้ก็จะขอสู้ด้วยชีวิต ให้ตัวตาย ก็จะยอมแลก
ลองดูสิว่า กูจะยึดประเทศนี้ได้หรือเปล่า
พระเจ้าอาระวังตัวนะพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่ เจ้าพี่
เป็นอะไรเป็นอะไรน้อง
พี่
เป็นอะไรบอกพี่สิเป็นอะไร
หม่อมฉันเจ็บท้องไหมคะ
เจ็บท้อง เจ็บท้องเจ็บยังไง
หม่อมฉันจะคลอดลูกไหมคะ
คลอดลูก
เจ็บท้องทนไม่ไหว ใจจะขาด
จะไหวไหมน้อง
โอ้ย สิพี่
เราจะมาคลอดตรงนี้
หม่อมฉันเจ็บท้องจะคลอด
แล้วพี่จะทำยังไง
โอ๊ย โอ๊ย
หมอหลวงก็ไม่มี ใจเย็นไว้ก่อนนะ
โอ้พยอด สายสวัสดิ์ แทบขาดใจ โอ้ย เสร็จพี่หม่อมฉันจะคลอดลูกแล้ว
ใจเย็นก่อนนะน้องนะใจเย็นก่อน
เพคะ
โอ้ยอดรัก ของพี่
โอ๊ย
ทนให้ไหว
โอ๊
ทนก่อนนะน้องนะ
ย
พี่ไม่รู้ทำยังไงจริงๆ
เจ้าพี่
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะน้องนะ จะทำอย่างไร จะไปรอดเน
ผมจะไม่ไหว
อยู่ปลอดภัย
แล้วไหมคะ
ไหวไหมไหวไหมเดี๋ยวน้องเดี๋ยวใจเย็น คลอดออกมา น้องพี่